สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน
นะคะแม่ไปนั่งฝั่งพี่แพรวอันนี้
นี่ครับมากินข้าวปุ้น
ตัวเด็ก
เรนูนคร <laughs> โอ้จานใหญ่มาก นี่ครับ อันนี้ซื้อเท่าไหร่พี่
อันไหนห้าสิบ
ห้าสิบ
มันห้าสิบบาท
ไม่เยอะนะ
เห็นปะ
วันนี้มีใครมาบ้างครับ
ไอ้ตัวเรากิน
อ่า มีหนุ่มเตอร์มาด้วย
เป็น กินเพื่อเป็นลูก
อืม
กินแล้ว
ก่อน
สงสัยเอาสินหิวทุกคน <laughs> เอาสินหิวอะไรปรุงเลย
เออ
อ๋อขอบคุณค่ะที่
อันนี้แคบหมูแบบกรอบดีมากเลยไหมครับอิง
มาไหม
ตอนนี้พอไอ้นั่นมันจะสั่งอีกฮะ
อร่อยค่ะ
เอาอาจารย์มาไหมอาจารย์มาเซอร์
นี่ฮะ ไปมาค่ะแล้วก็
พี่เตอร์เอาอาจารย์นี้
เหมือนเดิมครับ น้ำปลาร้ากับน้ำกะปิ น้ำปลาร้ากับน้ำกะปิ เนี่ยพริกครับ อืม นี่มันต้องปรุงครับทุกคน อันนี้ครับนี่ผงนัวผงนัวอะที่รักเขาใส่ผงนัวให้ที่รัก
โอเค โอเคค่ะ อ่าหนูจะกิน
โอเค พอไหม
ค่ะ
รูเล็ก
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
นี่ครับ ผงนัวครับ
เอาถุงนัวค่ะ
ใส่ทำไม
อืม แล้วก็ปรุงที่เขามีให้เราปรุงเลย
ค่ะ โอเคแล้วก็
น้ำ
อันอันอันนี้อะไรคะ
อันนี้กะปิเหรอครับ
พี่ไม่แน่ใจว่าอันไหนกะปิอันไหนอันนั้นนะอันดำบ่
อ่ะ ตัวนี้กะปิตัวนี้ปลาร้าอ๋ออัน
อ๋ออันดำปลาร้า
อืมผสมกัน
อันนี้อัน เอาผสมเลยค่ะ
ผสมเลย
กะปิไปเลยจ้าแล้วก็ ปลาร้า
โอ้ยแล้วแต่อีเอาอะไรก็ได้ลูกไป
อย่ากินเลยเตรียมมาเลยลูก
เออ
เดี๋ยวพี่แตงจ่ายลูก
อืม
แม่นี่แหละจ่าย
พี่แตง
แม่จ่าย <laughs>
แม่แตงพามาแล้วแม่จ่าย
เออ
พี่น้ำตาลใส่โคตรเยอะเลย
นี่
เลย
อืมวันนี้หนูกินพริกเยอะอะ
โหพี่อ้อม ป้าดิโถ
ดูของสินิดนิดเดียว
จะกินเผ็ดๆวันเนี้ย
ป้าดูของพี่อ้อมทุกคนพี่อ้อมถ่ายรูปหน่อยถ่าย
อันนี้น้ำอะไรเหรอ
น้ำกะปิ
รูปหน่อยพี่อ้อม โอ้โหย
วันนี้หนูอยากกินเผ็ด
ถ่ายไว้เผื่อไปโพสต์ใหม่ไง
ๆถ้ามีเม็ดกระถินนะพี่เนาะ
นี่ใครใครใคร โอ้ย อืม ไข่นี่เด็ดไข่อะไข่ทรงเครื่องเขาน่ะ
ค่ะอ๋อ
ร้อนๆเลยครับ
อันนี้รักมา
ร้อนมากร้อนมาก
อือหือ
เยอะไหม
หน้าตาก็จะมันๆกันหน่อยนะครับทุกคน
ใช่
แดดเดือด
อืมวันนี้จี๊ดจ๊าดมาก
อืมวันนี้อร่อยเนาะ
แบบเข้มข้นนะพี่อ้อม
อืม
วันนั้นหนูใส่พริกนิดเดียวนะ
เป็นแบบขนมจีนแบบสดๆเส้นสด
ค่ะ
อีเรื่องขอกินข้าวก่อนแล้วเราสักไข่แป๊บนึง
เป็นไงที่รักเห็นรูปอิงตอนเด็กน่ารักไหมดูตอนโตสิ
น่ารักไอ้
เลยเลย
หนูไม่รู้นะว่าไอ้หนูหนูก็ถามเอ้าที่รัก
ตอนเล็กหน้าเขาจะหวานหวาน
ไอ้อิงอิงอยู่กับใครอันนี้ใครเนี่ยตัวอ้วนอ่ะ
ตอนโตเนี่ยเขาจะเข้มๆนิดนึง
เอ้าไม่เห็นแล้วล่ะเอ้าหนูไม่รู้ จำไม่ได้นะ
จ้า
ตำบักหุ่ง
มีตำซั่วอันนั้นปูปลาร้าไปทางโน้น
ค่ะ
นี่เอาไว้ตรงนี้ค่ะคุณปลา
ขอให้คนเด็ก
เย้
ข้าวอันนี้
ทุกคน
ต้องไข่
เอาไข่ไหมลูกเอาไข่ไหม
แกะไข่ให้ด้วย
แล้วเจ้ามันกินยากเลย
ร้อน
อืมไม่ค่อยกินอะไรกิน
เตอร์กินอะไรได้ล่ะ
คล้ายๆไรอันกินไก่
เข้าและอัน
เหรอ
ทอด
เลย
อืมกินไก่ทอดกินอาหารเซเว่น
เหรอ
ไรอันเนี่ย
ลองอ่ะชอบกินเปลือกไข่ เค เอฟ ซี เอ้ยไม่ใช่เปลือกเปลือกไก่
พี่ไอ้ จำจำน้ำปลาร้าคิดว่ากินนะไรอันอ่ะหนูอะกินตอนเด็กๆแต่ร่าไม่กินเลย
เหรอ
เหม็นหืม
มาสั่นอีกละเททิ้งเททิ้ง
กินยาก
อืม
โทรศัพท์พี่แพรว
อะไรหนู
เต็มหมดแล้ว
อร่อยไหมพี่แดง
อืมอร่อยพี่
นมจีนสั่งเพิ่มอยู่นะ
ที่รัก
แต่พี่เราไม่กินไอ้น้ำน้องอะไร
พี่
ตัวเจ้าของผี
เอาไปเลยเอาไปเอาห่อนึงเลยหนู
นั่นไปเอาอยู่นู่นน่ะ
ไม่ใช่ที่วางเนาะ
อะไรไหม
แซ่บ
อุ้ยดูหน้าไปอ่ะ เยิ้มเลย นะเดี๋ยวแพ้ปอกไข่ให้
เอาขนมจีนหมดแล้วจวนมากครับ
สั่งอยู่ ลวกอยู่
อ่ะนี่อ่ะ
อุ้ยไอ้นี่พี่แพรวปอกเร็วจังเลย
มามาไม่พี่ปอกให้มา อ๋อหน่วยนี่ไข่ติด
แม่นานแล้วกันสิ
อร่อยไหมปลาจุ่มเมื่อคืนอ่ะ
โอ้ยไออะไรนะ
อร่อยมากินตอนเช้าอีก
พี่อ้อม
ฟองนี้ไข่มันติด
วันนี้ย่างให้นี่หว่า เนี่ยพี่อ้อมฝั่งพวงนมนี่หว่า
อืม
อุ้ยดูหมดแล้วออมสินเอ้ย
เอาไปแวะพาไปซื้อไอ้นั่นเลยดิ
ตัว
ไอ้นั่นอ่ะ
ออมสินเอ้ยเดี๋ยวแค่นี้แหละมันติดนะ
ที่หนูอยากกินอ่ะ หมูสวรรค์อ่ะ
ต้องทำเองจ้ะ
ทำเองอ่ะน้ำจิ้มตะไคร้เหรอ
อืม
นี่เอาไข่ไหมลูกเอาไหม
ไม่
เอาผักกาดเหลืองค่ะ
ข้าวเหนียวเองได้ยัง
อืมมาอีกชุดหนึ่งแดงช่วงไง อื
เอาค่ะอันนี้ผักค่ะผักลวก
ม
เออ
เจ้าอีลูกเอาเซอร์เลยเอาเจ้าอี
ขอหน่อยก่อน
อ่ะ
ใครอยากเอาเอาเลย ร้อนมาก
โอ้โคตรหวานเลย
เอากินกับน้ำปลาเหรอลูก
วันนี้เอาเนื้อโคขุนกับไส้กรอกไปส่ง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี อยู่สกลนคร
เล่นกินเดียว
เอฟ ซี บอกตุนว่า ตุนตัวเล็กมากครับตัวจริงตัวเล็ก <laughs> เราส่งกันหมดเลยขอบคุณนะคะพี่อุ่นหนุนนะครับดูอยู่
ขอบคุณค่ะ
ส่งถึงบ้านเพราะ สกลไง แต่ว่าได้คุณพี่แล้วคุณป้าเป็นคุณป้าครับ อืมร้อนหน่วง ถ้าเกิดเราเอาสั่งแต่ขนมจีนอย่างเดียวได้ไหม ต้องขายเป็นชุดอย่างเดียวเหรอ
อืม
เอาใส่นี่ไปปรุง ข้น อืม
พี่คะไปคุยไหมคะ
ไหนที่รักกินเลย
ใส่ไปผักจั่วๆทุกคน กินเยอะๆเด็กๆอ่ะ
กินกับน้ำปลา กินกับอะไรอ่ะ
เฮ้ยน้ำซุปเนี่ย ไหนแพลว
ก็
เป็นไงรสชาติ
เอานี่ไปนะ
อืมไปปรุงเพิ่ม
ไข่โคตรร้อนเลย
กุ้งแมคโครอะถูกเดี๋ยวสดดีด้วยพี่ แต่ว่าให้สดๆจริงๆต้องไปตลาดไบพาส สดดีหลี ไปปะ
ลูกสาวเหรอ
อืม ที่แพรวทำกุ้งดองซีอิ๊วสุดยอดมาก อร่อยมาก
ไม่แบ่งเลย
<laughs> ครั้งแรกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำให้กินเอาแบบ
ไป
ไม่ถึงชงนมแล้วตอนเย็นอ่ะ
จัดๆเลย
ไปไหมพี่เอาไปพาสอะ แวะไหม
เอานี้ไปให้เขาไงรีบ
หรอ
อืมมันหนักมันเป็นนั่นแล้ว
เดี๋ยวจะเอากุ้งแบบเด้ง
วันหลังเขาทำก็ได้เก่งว่าอะไรกุ้งสด
อืม
ๆนะเอ้ยแกะได้ไหมลูกมาแกะหน่อย
อันนี้อันนี้ไปปรุงมาใหม่นะครับอือหือ
ยังร้อน
ชิมให้ดู แบบชอบแบบความแบบข้าวปุ้นเส้นน้อยๆอย่างเงี้ยทุกคน เอาไปตำข้าวปุ้นกุ้งสดดีแซ่บเลยนะ
อ่ะ เอาอีกไหมเอาไข่ไหม ไอ
ไข่อยู่บ่
ออมสิลองไหมคะ
อือหือ
ได้กินที่เป็นมาไข่อ่ะ หืม
ไข่เจียวไข่ดาวไข่เจียว
กูจะบอกคุณเขาเลย กูบอกคุณ
อะไรบอก
ไอ้บอก แม่เขาพูดดินติดมัน
ดูก่อนเนี่ยมาก
เขาน่าจะขายแบบข้าวปุ้นอย่างเดียวเนาะ
อืม หาเขาเขาขายไหม
อืม
เอา
สม โอเค
อืม
เอาเอากี่บาท
อืม
โอเค
ดีใส่ลูกกระตา พี่อ้อมกินอร่อยใหญ่เลย
อะไร เผ็ด
เขาสิก็มีแล้วนะเยลลี่ลูกตา
เผ็ดมากเลยวันนี้
เผ็ด
ถ้าบอกไม่ให้กินยังเล่นลูกตาอันตราย
กินจะหมดกล่องละ
อือหือ
เปรี้ยว
เจ็บปะเนี่ยวันนั้นวันนั้นมาน่ะอิ่ม เนาะ
ป้าเมื่อกี้ดีเข้ารูจมูกเลยอะแสบอะ ดูดูมันกินกันไม่กินเผ็ด
นะ อืม น้ำปลาอร่อย
เอาขนมจีนใส่อีก
แม่ข้าวอิงได้ยัง
เอากินเหรอ กินน้ำลองซ้าย
ไม่กินข้าวปุ้นอยู่แล้ว
ข้าวเหนียว
อ๋อข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ไม่มีเลย
ไม่มีเหรอ
มี
มีข้าวเหนียวไหมครับ มา
ไม่มี
ฉันอยากกินเหรอข้าวเหนียวเนี่ยกินกับอะไรอะลูก
กับนี่
ต้องตำเลยนะ
ต้องทำ
อืม แต่ส้มตำไม่ค่อยจั่วเท่าไหร่อ่ะ นะพี่เนาะ ข้าวเหนียวมืด ข้าวปุ้นอร่อยอยู่ครับ อยู่ที่เราปรุงด้วย แต่ว่าส้มตำไม่ค่อยจวดเท่าไหร่
มีแบบแห้งเลยนะพี่แตง แบบแห้งอ่ะ
มี
มี
ก็ไปต้มเอา
อุ้ยห่อน เป็ดนะห่อน
นี่นะครับมากิน ข้าวปุ้น
หิวข้าวใช่ไหมเอง
ทางไปท่าแร่ครับ
ที่ก็ไปกินเมื่อเช้าเนี่ย
เลยมอเกษตรมา
หิวเหรอเราจะไปจับมันยังบอก
ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ไปเลยค่ะบ๊ายบาย